ครับวันเมื่อคืนเมื่อวานนะผมซ่อม แกนสายให้เพื่อนได้ดูปรากฏว่า ไอ้ลูกปืนตรงนี้มันหลุดนะ ดังแก๊กๆอย่างเงี้ย ทีนี้ ตัวนี้นะครับ อาการมันคือ มันสายนะ แต่ว่ามันเหมือนขัดๆนะเดี๋ยวเปิดดูนะ ครับนะกึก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 นะ นี่ หมุนนะ แต่ไม่ไป มันจะไปเป็นบางครั้ง อาการนี้นะครับเพื่อนๆ <coughs> ก็เดี๋ยวเรามาแก้กันว่ามันจะแก้กันยังไงนะ ก่อนอื่นเราก็ต้องถอดปลั๊กก่อน อย่าลืมนะครับถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเราซ่อมพัดลมนะครับ ถอดน็อตตัวนี้แล้วก็น็อตตัวนี้ออกนะครับ ครับเมื่อคลิปที่แล้วผมก็ ใส่น้ำมันจักรแล้วก็ทำความสะอาด แกนเนาะ นี่ครับสังเกตว่าตรงนี้มันดำๆนะ นี่เวลาเรากดลง ที่ผมสังเกตเห็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็น จะเป็นหลุมๆลงนิดนึงนะครับนี่ ครับสาเหตุที่มันดังแป๊กๆน่าจะเป็นที่ตัวแกนยาวนี่นะ แกนตัวนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตัวนี้กันครับเปลี่ยนตัวนี้ออก ทีนี้ การเปลี่ยนก็ไม่ยากนะเราก็ ถอดฝานี้ออกถอดตรงนี้ออกแล้วก็น็อตตัวนี้2ตัว แล้วก็ดึงสลัก ลูกปืนเล็กๆนี่ออกนะครับ ก็ เมื่อวานที่ผมบอกว่ามันสายมันดังแก๊กๆเนาะนี้ จะลองถอดตัวนี้มาเปลี่ยนนะครับตัวนี้เนาะวิธีการถอดนั้นง่ายมากครับ ก็เราก็ถอดตัวนี้ออกก่อน สำหรับเพื่อนๆที่ซ่อมพัดลมนะครับฝึกซ่อมพัดลมก็ถอดปลั๊กมาซ่อมนะครับแล้วก็เด็กๆเก็บรถเรียนเดินนะครับ เรียนรู้ด้วยการ ซ่อมของตัวเองก่อนนะครับแล้วก็ ฝึกทักษะในการรับซ่อมเล็กๆน้อยๆของเพื่อนบ้านของญาติพี่น้องนะครับ พอเราเก่งแล้วเราค่อยรับซ่อมของ คนอื่นนะครับเปิดออกมาอย่างนี้นะ แล้วก็ดันขึ้นมาปึ๊บเงี้ย เราจะเปลี่ยนตัวแกนนี้นะจะมีลูกปืน2อันอยู่ตรงนี้นะเวลาเราปืนออกนะเราต้อง ระวังมันกระเด็นออกนะครับนี่ต้องเอามือบังไว้อย่างนี้นะเพื่อน ครับ อ้าว หล่นมือซะงั้นเพื่อน ก็ ส่วนมากผมจะทำอย่างนี้นะ โอ้ไม่ได้เอาหรอกมั้งครับ <laughs> ไม่ได้เอาหรอกครับ เอามาคลายถั่วนะครับ ก็ผมจิ้มนี้นะจะมือนิ้วโป้งนะครับกับนิ้วชี้นะครับบังลูกปืนนี้ไว้นะครับปุ๊บเนี่ย กดลงนะครับมันจะออกมางี้ ครับ เราจะเอาสปริงนะครับออก จากตัวนี้เนาะจากรูนี้ เราก็ไปหาตัวใหม่มานะครับหรือว่าตัวเก่ามือสองที่คุณภาพดีหน่อยอันนี้ตัวใหม่ทีนี้ผมเก็บไว้ไม่ดีสนิมเลยขึ้น เสร็จแล้วก็เอาสปริงนะครับใส่ด้านในตัวนี้นะครับ อันนี้ง่ายนะครับเพื่อนครับนี่ถือว่าง่ายนะเปลี่ยนแกน นี่ครับ เราต้องหาอะไรรองพื้นนะครับเวลามันเด้งลงนะครับมันจะไม่หายนะครับ ลูกปืนนะเวลามันเด้งเข้าพื้นนะมัน จะไม่หาย สาดก็ได้นะครับเอาสาดปูก็ได้ เวลามันตกลงพื้นถ้าเป็นพื้นปูนมันจะเด้งไปทั่วเลยครับหายแน่นอน นี่ครับใส่สองข้างนี้นะ เสร็จแล้วก็ตัวนี้มา ตัวนี้มันจะอยู่ฝั่งนูนๆนี่ครับฝั่งนี้นะ นี่เราก็ใส่เข้าไป นะครับ นะหลุดมือละ เรากด แล้วก็เด้งดึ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 ง แต่ยังไม่หายครับยังอยู่นี่ <laughs> เอาเด้งอีกแล้วครับเอาหายโอ้ยเกือบหายครับ ผมว่าหายแน่นอนอย่างงี้ มีสิทธิ์หายนะครับ ถ้าบ้านเรารกนะมันจะเด้งเข้าป่าปุ๊บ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 แล้วก็หายไปเลย จากประสบการณ์นะครับที่ผ่านมาเนาะ ปึ๊บนี่ เข้าไปในเบ้าละ แค่นี้เองครับผม ไม่ต้องใส่จาระบีนะครับเพื่อนครับเวลาเราซ่อมมันจะเลอะปุ๊บ ก็แย่เข้าไปนี่ ตัวนี้ตัวละ15หรือ20 บาทนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ไปซื้อเนาะ ใน Lazada นะครับ ก็จะมีขาย ถ้าเรารับซ่อมนะครับก็อยู่ประมาณ160ถึง180 บาทนะครับเปลี่ยน ถ้ากระเด้งก็150 130นะครับประมาณนี้เนาะ ถ้าเพื่อนไปซื้อมาเองนะครับมันซื้อตัวเดียวไม่ได้ครับต้องเสียค่าส่งนะครับแล้วก็ เสียค่า ไอ้ตัวนี้ ไม่ต่ำกว่า3ตัวหรือ 4-5 ตัวนะครับสั่งทีเนาะ สั่งตัวเดียวก็ไม่คุ้มนะครับหรือจะสั่งมาซ่อมเองก็ได้นะครับ ค่าส่ง40 บาทตัวนี้อีก20 30 บาทก็ประมาณ70-80 บาท ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือสั่งมาหลายตัวแล้วก็ไปซ่อมให้ ญาติๆก็ได้เหมือนกัน นี่ครับก็ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเสียบปลั๊กดูนะครับว่า มันยังดังแก๊กๆอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวใส่ตัวนี้ก่อนนะ อันนี้เขาใส่จระบีไว้นะครับมันก็เลยอาการก็คือ เวลาเราซ่อมมันจะดำมือเรานะครับ ก็เพื่อนๆ ที่ซ่อมนะครับไม่ต้องใส่จระบีครับไม่มีผลอะไรครับจระบีมีจะทำให้ลื่นนะครับ ทำให้แกนเราลื่นเฉยๆนะครับนี่แกนนี่ลื่นเฉยๆซึ่งปกติแล้วแกนเขาไม่ต้องการให้ลื่นนะครับให้มันหนืดเกาะกัน มันไม่ใช่เฟืองไม่ใช่ อะไร ไม่ใช่เผานะครับจะทำให้มันลื่น ปึ๊บน่ะเสียบปลั๊กอ่ะหมุนเลยครับเพราะว่าผมนี่ละแน่ครับหมุนไปละ นี่ครับ ไม่สะดุดแล้วครับไปได้ลื่นปื๊ดเลยครับผมเห็นไหม แค่นี้เองครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ซ่อมพัดลมเนาะ ทำดังแก๊ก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 เหมือนที่บอกนะครับก็เปลี่ยนตัวนี้เลยนะครับอาการนี้ก็จะหายไปนะครับแค่นี้แล้วก็ประกอบรับเงินลูกค้าได้แล้วนะครับนี่นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์กดติดตามกดรูปกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับกดแชร์ให้สักคนละ1แชร์นะครับขอบคุณทั้ง 90,000 กว่าท่านนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่จุงกะสวัสดีครับ